อัลเบิร์ต บันดูราเนี่ยบอกไว้ว่าวิธีการสร้าง Self Efficacy เนี่ยมี 4 อย่าง อันดับแรกคือ Mastery Experience การเก็บความสำเร็จเล็กๆ เพื่อสร้างความมั่นใจ ดังนั้นลองแบ่งเป้าหมายที่ใหญ่ของคุณให้เป็นเป้าหมายที่เล็กลงมากขึ้น เพื่อที่จะสะสมความสำเร็จเล็กๆ ทุกๆวัน 2. Vicarious Experience การได้เห็นว่าคนที่มีbackground คล้ายๆ กับเราเนี่ยเขาสามารถประสบความสำเร็จได้ จะทำให้เราเชื่อว่าเฮ้ยเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนี่นา ดังนั้นลองสร้าง community ที่คุณสามารถจะแบ่งปันความคืบหน้า แล้วก็แรงใจซึ่งกันและกันได้ 3. Verbal persuasion การที่เราได้ยินคนที่เรานับถือหรือว่าเชื่อถือเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถทำได้ จะสร้างความมั่นใจให้กับเรามากยิ่งขึ้น ดังนั้นเลือกอยู่กับคนที่ให้กำลังใจ ไม่ใช่คนที่ดูดพลังเรานะคะ และ 4. เรื่องของ emotional กับ physiological state การที่ฝึกหายใจและควบคุมอารมณ์ตัวเอง หรือว่าการกินดีนอนดีทานอาหารดี ก่อนที่จะเผชิญกับเรื่องสำคัญสำคัญเนี่ยมันสำคัญมากกว่าที่คิด เพราะว่าร่างกายและอารมณ์เนี่ยมีผลต่อ self talk คนที่กล้าที่จะลงมือทำเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เก่ง แต่ไม่ลงมือทำซะอีกนะคะ